หารูปไปนั่งหน้ากันไม่ได้
ครับเรียนแม่ทัพภาคที่สามกองทัพภาคที่สาม ที่ได้มีโอกาสให้การต้อนรับท่านและคณะจำนวน สองพัน ลิตร สำหรับผลิตเป็นเจลแอลกอฮอล์ล้างมือ และเรียนเชิญท่านแม่ทัพภาคที่สามรับมอบไอเทมแอลกอฮอล์ตามลำดับต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญครับ
ตอนนี้
ขออนุญาตบันทึกภาพครับ ครับ เรียบร้อยครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวก็คือขอบคุณทาง ตรงนี้บอกเลย แล้วให้ได้ พยายาม เดี๋ยวเดี๋ยวดูเรื่องการเดินทาง ตรงนี้ก็แจกกี่โรงพยาบาลของเรา
เออของเราสิบโรงพยาบาลครับ
สิบโรงพยาบาลแต่ว่าให้โรงพยาบาลเป็นคนผลิต แล้วก็เอาให้ไปกับพวก ทั้งประชาชนทั้งกำลังพล ทั้งเจล วันนี้ไม่ไม่มีสัมภาษณ์แล้วนะ
กับวิธีเรื่องอยู่ทางกรุงเทพบ้างไหมคะเพราะว่าเราได้ admit มาแล้วด้วย
ไอ้การบริหารจัดการหาการ ไวรัสแล้วก็โควิด สิบเก้า เนี่ย ผู้ว่าจะเป็น ซี อี โอ นะครับแต่ทางกองทัพเนี่ยโดยท่านผู้บัญชาการทหารบกเนี่ยท่านมีความห่วงใย ถ้าก็จะตั้งศูนย์ไม่จะเป็นวอลลุ่มของทุกพื้นที่ที่เป็นหน่วยทหาร ในระดับมณฑลระดับกองทัพเรามีโรงพยาบาลค่ายเรามีโรงพยาบาลทหารที่เราจะเสริม กระทรวงสาธารณสุขได้ในทุกเรื่องนะครับ ในส่วนของกำลังพลครอบครัวซึ่งก็เป็นพ่อแม่พี่น้องประชาชนเนี่ย ทางเราเนี่ยจัดทีมแพทย์ของทุกโรงพยาบาลไปให้ความรู้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำเจลทำแอลกอฮอล์ล้างมือ แล้วก็เรื่องของการ ในเรื่องของการทำให้มันถูกสุขลักษณะ ที่ข้อห่วงใยของ ท่านผู้ว่าแต่ละจังหวัดที่มีเนี่ยทหารนั้นเป็นกำลังที่เป็นเจ้าที่เสริมนะครับ แล้วก็ช่วยทำทำทำได้ทุกเรื่องทั้งเรื่องของ การ ทำความสะอาดในที่สาธารณะส่วนรวมนะครับ ส่วนในเรื่องของกำลังพลทหารกองประจำการหรือว่า กำลังพลในค่ายเนี่ยเราก็ ใช้วิธีคัดกรองทุกครั้งที่ ที่มีการเคลื่อนที่เข้าออกไม่อยู่เป็นกลุ่มก้อนเนี่ยอย่างผู้สื่อข่าวอยู่เงี้ยถือว่าจริงๆไม่ใช่ละ ต้องกระจายกันรักษาระยะการให้ความรู้เป็นสิ่งสำคัญนะครับ ก็ก็คงคงมีเท่านี้นะฮะใครที่จะสอบถามในเรื่องรายละเอียดนะสอบถามที่ หมอแพทย์ใหญ่ได้ครับเชิญ
ท่านคะเราจะจัดกำลังพลออกไปเริ่มทำความสะอาดในแหล่งชุมชนบ้างไหมคะเหมือนที่กรุงเทพอะค่ะ
ตอนนี้ตอนนี้ ในค่ายทำอยู่แล้วแต่ส่วน ในพื้นที่จังหวัดก็คือถ้าผู้ว่าประสานมาเราก็พร้อมพร้อมอยู่แล้วครับ
อยู่ห่างอย่างห่วงๆช่วงนี้นะครับเดี๋ยวจะ มอบเดี๋ยวติดต่อเอามาที่นี่เลยก็ได้ให้มอบหรือจะอ๋อหรือจะเดินเข้าจำนวนมากประกอบกับเมื่อวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม องค์การอนามัยโลกได้ประกาศให้การ ในการระบาดของเชื้อโรคไวรัสโควิด สิบเก้า ในหน่วยทหาร เพื่อเป็นการป้องกันและยับยั้งการแพร่ระบาดของโรคทุกนายและทุกครั้งในการรับประทานอาหารของทหารกองประจำการ สอง จัดให้มีการทำความสะอาดหรือชำระถูกสุขอนามัย สาม ให้กำลังพลมีและใช้ช้อนส้อมส่วนตัวทุกนาย สี่ ให้มีแก้วน้ำกระติกน้ำดื่มส่วนตัวทุกนาย ห้า จะต้องมีการบันทึกเป็นรายบุคคลว่าไปไหนและทำกิจกรรมอย่างไรบ้าง ต้องล้างมือก่อนรับประทานอาหารล้างมือหลังเข้าห้องน้ำหรือสัมผัสสิ่งสกปรกล้างมือด้วยสบู่และเลี่ยงการสัมผัสผู้ป่วยเลี่ยงเข้าไปในพื้นที่แออัดและเลี่ยงโควิด สิบเก้า ร่วมกับทุกส่วนราชการอย่างต่อเนื่องตามนโยบายยับยั้งการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ด้วยวิธีการดังกล่าวขั้นต้นอีกทั้งขอเรียนให้ทราบเพื่อให้เกิดความมั่นใจว่ากองทัพบก
บวมมีเลือดออกบริเวณหูข้างขวา จึงเห็นควรต้องนำส่งโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อรักษาการสนามบินเฮลิคอปเตอร์ชั่วคราวหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สามสิบหก ค่ายเทพศิลป์